ตี 4จ้านางทึ่งตู้จ้า
หนึ่งสอง อะปับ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 นั่งในตู้เลยจ้า นี่แน่
ห้องกากากจ้าตี 4
อามปะ จะกลับไปนั่งในตู้เลย อย่างนี้เลยจ้า เฮ้ยตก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  ตกตกตกหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ไปนั่งในตู้เลยจ้ะฉันจะทิ้งเธอไว้ในตู้ฉันจะปิดเธอแล้วนะไอ้จ้ะ ปิดแล้วนะ บุ๊บุ๊บุ๊
ไม่อยากให้ปิดพุ่น <laughs> พวนนะ ปิดเจ้าของบ้าน หนีบตีนนะนะ
ฉันจะทิ้งเธอไว้ในนี้นะไม่เอาหรอกนะฉันจะทิ้งเธอไว้ตรงนี้นะ โอ
บ่ยอม้สินั่งอีกที่บ้านนี่บ่ยอมที่บ้าน
ย อ่ะนั่งนั่ง หนึ่งสอง เยี่ยม บ๊ายบายบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย เรียกพ่อก่อนเรียกพ่อก่อนเรียกพ่อก่อน พ่อ
พ่อ พ่อ พ่อ หาเนี่ยให้มันบ่ออกระบาดทำไม
อ่ะพ่อเนี่ยพ่อเรียกพ่อก่อน
พ่อ
บ๊ายบายพ่อก่อนไหมพ่อพ่อ พ่อพ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกตกหนึ่งสองสาม โอ้ยเหม็นเหม็นคน เหม็นข้าวเด้เหม็นข้าวเด้
หากแตก
เพื่อบนขาบนขา
พูดหากแตกพี่น้อง
ว้ายจุดกบว่าที่ฉันอยากได้จุดกบว่าที่ฉันอยากใส่
เอามือในตีไอ้เศร้าบัดนี้เอาเรียวไปเฮา นัดสร้างถือมือแล้วเธอกันเลย
ปิดเลยปิดเลย ปิดเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
ระวังนิ้วอยู่ตรงนั้นนะ ตรงที่มันพับนะ
ไปไหน ไปไหน วาย เอาปิดเหรอ ปิดไป ปิดไหม ปิดเลย ไป เดี๋ยวฉันก็จะกินพุงเด้อ ผู้สุ ไปปิดเลย
โอ้ย ข่อยสิหลับแล้วพี่น้อง
ฉันก็จะกินพุงเธอนะ
เอาลงมาเถอะลูกพอแล้ว เหนื่อยแล้ว
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
อืมอืม อืมอืม
พ่อ ไหนพ่อ มาหาแม่ โอ้ย